น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ ทำแล้วดีแก่ตัวเอง อธิษฐานก่อนนอน สละเวลาวันละห้านาที เพื่อเสริมบารมี ช่วยให้หลุดพ้นบ่วงกรรม ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ทำแล้วดีแก่ตัวเอง อธิษฐานก่อนนอน สละเวลาวันละห้านาที เพื่อเพิ่มบารมี ช่วยให้หลุดพ้นบ่วงกรรม การเข้าวัดทำบุญ การใส่บาตรถวายสังฆทาน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่หลายๆท่านได้ทำกันมานานนับหลายปี สำหรับท่านใดที่เคยฟังธรรมแล้ว ได้ยินมาว่า ก่อนที่จะเข้านอนนั้น พระพุทธเจ้าเคยได้ตั้งจิตก่อนนอนหลับ โดยมีเนื้อหาที่ตั้งจิตก่อนที่จะหลับประมาณว่า ขณะที่หลับขออย่าให้อกุศลทั้งหลาย กามทั้งหลายไหลไปตามการหลับของข้าพเจ้า การสวดมนต์ก่อนเข้านอน การอธิษฐานจิต การนั่งสมาธิ การแผ่เมตตานั้น ล้วนเป็นสิ่งที่หลายท่านได้ทำกันมา ทำแล้วเกิดความสบายใจ เกิดเป็นผลบุญที่เราได้กระทำ หากท่านใดที่ไม่เคยได้ทำ ให้สละเวลาอย่างน้อย วันละห้านาที สวดมนต์ก่อนนอน เพื่อที่จะเป็นมงคลให้กับชีวิต และจะช่วยให้หลุดพ้นบ่วงกรรมต่างๆ ปัญหาต่างๆ ที่มีอยู่ให้เบาลง เป็นวิธีที่จะหนุนนำชีวิตให้มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น มีความเจริญมากยิ่งขึ้น การนอนเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดและขาดไม่ได้ พอๆกับที่เราจำเป็นต้องทานอาหารในทุกๆวัน การนอนเพื่อการพักผ่อนที่สมบูรณ์ ก่อนนอนเราควรทำจิตใจให้สงบ สมองไม่ควรคิดเรื่องร้ายหรือฟุ้งซ่าน อย่าให้จิตเราผูกติดกับพลังในแง่ลบ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วว่า พระพุทธเจ้าเคยสอนให้ตั้งจิตก่อนนอนหลับ โดยมีเนื้อหาที่ตั้งจิตก่อนนอนหลับ ประมาณว่าขณะที่หลับขออย่าให้อกุศลกรรมทั้งหลาย กามทั้งหลายไหลไปตามการนอนหลับ สำหรับวิธีการอธิษฐานก่อนนอน ขอให้ท่านสละเวลาแค่วันละห้านาที สวดก่อนนอนเพื่อเป็นสิริมงคล และช่วยให้หลุดพ้นบ่วงกรรมตัวเอง วิธีการอธิษฐานก่อนนอน ให้อธิษฐานหน้าพระพุทธรูป หรือสวดก่อนนอนก็ได้ ขอให้ท่านสละเวลาสักนิด สวดก่อนนอนเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ บทอธิษฐานก่อนนอน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพัง อะปะราทัง ขะมะทะเมภันเต อุกาสะทะวารตเยนะกะตัง สัพพัง อปะราทัง ขะมะทะเมภันเต อุกาสะ ขมามิภันเต หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันต์ทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกาย วาจา ใจก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ขออนุญาตมีคู่ มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบานที่ติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกัน ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภ ยศ สุข สรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มาลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลก ทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทอญ หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความพยาบาท ความอาฆาต และคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พ้นนรกภูมิ พบแสงสว่างทั้งทางโลกทางธรรมเทอญ บทอธิษฐานก่อนนอนบทนี้แนะนำให้มีการสวดก่อนนอนในทุกๆคืน และเวลาที่สวดนั้นให้ตั้งใจตั้งจิตให้มั่น จิตใจไม่วอกแวกอยู่กับเนื้อกับตัว จิตใจไม่วอกแวก อยู่กับเนื้อกับตัว ไม่คิดเรื่องใดให้ฟุ้งซ่าน ควรตั้งใจและให้อภัยกับทุกสิ่งทุกอย่างแก่ทุกคน การที่เราได้กระทำนี้จะทำให้จิตใจของเรานั้นเกิดเป็นความสงบ ใจเย็น แล้วจะหลับได้อย่างมีความสุข ตื่นเช้ามาพร้อมกับความสดชื่น มีความแจ่มใส แล้วให้ตัวเราท่องจำเอาไว้เสมอว่า เมื่อใดที่ใจของเรามีการผูกเวร เมื่อนั้นเอง เมื่อเรามองไปแต่ทางใด ก็มักจะพบแต่ศัตรู แต่หากว่าเมื่อใดใจของเรามีความเมตตาอยู่กับตัว หันมองไปทางใด ก็จะพบแต่มิตรไมตรีที่ดี ให้สวดมนต์ก่อนนอนในทุกๆคืน ตั้งจิตอธิษฐานจะทำให้นอนหลับ มีจิตใจสงบและมีความสุขกับปัจจุบัน อย่างที่เรารู้กันดีว่าการผูกอาฆาตพยาบาท จองเวรให้ผลข้ามภพข้ามชาติ จิตของเราเกี่ยวเฉียวโฉบอารมณ์รัก โลภ โกรธ หลง อิจฉา นินทา อาฆาต พยาบาท ขุ่นแค้น ขัดเคือง นานาชนิดเอาไว้ ถ้าไม่มีวิธีชำระก็จะเกิดสนิมใจขึ้นมา กระทั่งไม่อาจนอนได้อย่างมีความสุข หากไม่ชำระร่างกายฉันใด ใจที่ไม่ถูกชำระจะทำให้ฝันร้าย อารมณ์หงุดหงิด หลับไม่สนิท ฉะนั้นการแสดงอภัยทานเป็นการชำระใจ แม้จะพูดดูง่าย แต่ก็ทำได้ยาก หากไม่ฝึกทำจนเป็นปกติ เพื่อให้เข้าใจง่าย และอยากทำให้ได้ ขอให้เรามาพิจารณาเหตุผลถึงความต่อเนื่องของผลกรรมที่มีผลข้ามภพข้ามชาติว่า ให้ผลเผ็ดร้อนเพียงใด และยังเป็นผลที่เราหนีไม่พ้นอีกด้วย เราต้องถามตนเองก่อนว่า เราต้องการยุติเมล็ดผลของกรรมกับคนคนนั้นเพียงภพนี้ หรือต้องการจะพบเขาจะเจอเขาในชาติต่อๆไป เราต้องการยุติปัญหาเหล่านี้เพียงภพชาตินี้ หรือต้องการลากยาวไปถึงภพชาติหน้า เรามีสิทธิเสรีในตัวเราที่จะหยุดหรือสร้างเหตุต่อไปอีก บางคนรักมากหลงมากเพราะเขาดีมาก ก็ปรารถนาให้พบกันทุกภพทุกชาติ บางคนก็อธิษฐานไม่ขอร่วมเดินทาง แต่ก็ไม่ยกโทษ ในที่สุดผลของการไม่ยกโทษ คือไม่ยอมให้อภัย ก็เหมือนการผูกสิ่งที่เราไม่ชอบไว้ที่เอวตนเองตลอดเวลา การให้อภัยจะทำให้เรายุติปัญหาต่างๆได้ เหมือนคนล้างแก้วน้ำสะอาด ทำให้เหมาะสมที่จะรองรับน้ำบริสุทธิ์ที่เทลงไปใหม่ เหมือนการโยนของที่เราไม่ชอบทิ้งเสีย โดยไม่ต้องเสียดาย การให้อภัยคือการแสดงกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ อภัยทานนั้นเวลาจะให้ไม่ต้องไปขอใคร ไม่เหมือนใครมาขอเงินเรา เราต้องควักกระเป๋าให้ แต่ให้อภัยเราไม่ต้องหาจากไหน และไม่รู้สึกว่าเป็นการสูญเสีย ขอให้เราภูมิใจเถิด เมื่อมีใครมาขอโทษ เมื่อมีใครให้อภัยเรา หรือเมื่อสำนึกได้ว่าเราได้ทำอะไรผิดพลาดไป ก็ขอโทษกัน การขอโทษหรือการให้อภัย มิใช่การเสียหน้าหรือเสียรู้ มิใช่การได้เปรียบเสียเปรียบแต่อย่างใด หากแต่เป็นการชำระใจให้สะอาด เหมือนภาชนะสกปรก ก็ชำระล้างให้ใสสะอาด ในชีวิตที่เหลืออยู่นี้อาจจะดูเหมือนยาว แต่มีใครบอกได้ว่าเราจะอยู่ปลอดภัยถึงวันไหน เราต้องการความทรงจำที่เลวร้าย หรือต้องการความทรงจำที่ดีในชีวิต เราต้องการนั่งนอนอย่างมีความสุข มีชีวิตอยู่ด้วยการอิ่มเอิบ หรือต้องการมีชีวิตอยู่ด้วยการถอนหายใจด้วยความทุกข์และกังวลใจ สิ่งเหล่านี้กำหนดได้ที่ตัวเราเอง กำหนดวิธีคิดให้ถูกต้อง ความคิดเป็นสิ่งที่ทรงพลังมาก สุขหรือทุกข์ของมนุษย์อยู่ที่วิธีคิด คิดเป็นก็พ้นทุกข์ คิดไม่เป็นแม้แต่เรื่องไม่ใช่เรื่องก็อาจเกิดเรื่องได้ ขอให้เรามาคิดดูว่าในชีวิตของเราคนหนึ่ง อย่างเก่งก็อยู่ได้แค่ เจ็ดสิบห้า ปี เกินนี้ไปก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิต ทำไมเราจะมาเสียเวลาครุ่นคิดเรื่องไร้สาระ ทำไมเราจะต้องเสียเวลาทำเรื่องที่ทำให้เกิดทุกข์ การยอมกันเสียบ้างก็เป็นความสุขได้ไม่ยาก เราอาจคิดว่าการให้อภัยบ่อยๆ แก่คนบางคน เขาอาจจะไม่ปรับตัว ยังก่อเหตุอยู่เสมอๆ งานก็ไม่สำเร็จ ยังเหลวไหลอยู่เหมือนเดิม นั่นอาจเป็นผลในการทำงาน แต่สำหรับเหตุผลของใจนั้น เมื่อให้อภัยใจเราก็เบา การยกโทษอาจดูเหมือนเรายอม เราไม่ติดใจไม่เอาเรื่อง แล้วจะทำให้เขากำเริบ ส่วนเราเสียเปรียบ ความจริงไม่ใช่ เรากำลังบำเพ็ญบารมีขั้นสูง คืออภัยทาน อันเป็นทานบารมีที่สูงส่ง การยอมแพ้อาจเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ข้ามภพข้ามชาติ ขอให้สังเกตความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เวลาเราโกรธ เกลียด พยาบาทใคร สีหน้าของเราจะเปลี่ยนไป เลือดในร่างกายจะผิดระบบ เช่น เวลาโกรธจัด จิตที่ถูกครอบงำโดยอารมณ์ร้าย ก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน คือความรุ่มร้อนไม่พอใจ ทำอะไรก็เป็นกังวล เป็นทุกข์ แต่พอยกโทษให้ ก็รู้สึกทันทีว่า ยิ้มได้ จิตเบาสบาย ที่เปรียบกันว่าเหมือนยกภูเขาออกจากอก รู้สึกจิตเป็นอิสระทันที เพราะหมดห่วง หมดทุกข์ หมดสนิมที่จะกัดกร่อนจิตใจ กำลังใจ วิธีคิด มีความสำคัญมากสำหรับชีวิตของคน เรามักได้ยินเสมอๆว่า แพ้หรือชนะอยู่ที่กำลังใจ แท้จริงแล้วคำว่ากำลังใจก็คือวิธีคิดนั่นเอง พลังที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์คือการมีกำลังใจ มนุษย์เราจึงต้องสร้างกำลังใจให้แก่กันและกัน กำลังใจเป็นสิ่งที่ไม่รู้จักหมด ยิ่งเราให้คนอื่นได้มากเท่าไหร่ กำลังใจก็จะยิ่งเกิดแก่เรามากเท่านั้น เหมือนวิชาความรู้ ยิ่งให้ยิ่งพอกพูน ยิ่งหวงไว้เฉพาะตัวก็ยิ่งหดหาย การให้อภัยอาจพูดง่ายแต่ทำยาก แม้ว่าจะเป็นเรื่องยากเพราะใจไม่อยากทำ แต่ก็สามารถทำได้เมื่อเราฝืนใจทำ และจะเป็นความสุขใจในภายหลังเมื่อครวญคำนึงถึง การตอบรับซึ่งกันและกัน ถ้าเป็นความดี เป็นความรัก ความอบอุ่นก็ดีไป แต่ถ้าเป็นความเกลียด ความโกรธ สิ่งที่จะตามมา คือการรับรู้และเก็บอารมณ์ ทั้งโกรธและเกลียดนั้นไว้ด้วยกันทั้งสองฝ่าย เมื่อรู้แล้วก็ควรสละอารมณ์นั้นด้วยตัวเราเองก่อน เพื่อป้องกันจิตเรามิให้เป็นทุกข์ เพราะคนนั้นเป็นเหตุ เราอาจคิดเสมือนหนึ่งไม่ได้มีเขาอยู่ในโลกนี้เลยก็ได้ การให้อภัยเขาคือคิดถึงเขาในฐานะเพื่อนร่วมเกิด แก่ เจ็บ ไม่สมควรจะไปยึดเป็นรักเป็นชัง ก็เมื่อแม้แต่รัก ท่านยังสอนให้เราละทิ้ง มิให้ยึดติด แล้วทำไมเรายังมองเห็นโกรธ เป็นสิ่งที่ต้องยึดมั่นอยู่ได้ อภัยทานจึงเป็นทานที่ทำยากที่สุด นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ